สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า วันนี้เจ้าป้ามาตกหัวค่ะ อันสามแยกของซ้ายเจ้า ใกล้ๆบ้านเจ้าป้าค่ะ เอาหลังสองเซนเกิงกับตาสองเซนสองต้องเจ้า มาลง วันนี้รักน้องปิ่นออกมาเจ้านางให้ขนาด <laughs> มาพอกับแรกเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก็เจ้า ได้ปลาตะเพียนเจ้ามานมานมานเจ้า นี่เจ้าปลาตะเพียนตัวใหญ่เจ้า โอ๊ย ปลากดหนึ่งตัวเจ้า ปลากดเจ้า ได้ปลาแว่นสี่ตัวเจ้า ได้ปลาแว่นเจ้า ได้ปลาตะเพียนซ้ายหนึ่งตัวเจ้า ได้ปลากดหนึ่งตั๋วเจ้า ปลากดเจ้า ได้ปลาแว่นสามตั๋วเจ้า ได้ปลาสร้อยกลมหนึ่งตั๋วเจ้า ได้ปลาตะเพียนทรายหนึ่งตั๋วเจ้า โอ้โห ปลาแว่นนักขนาดเจ้า เป็นสิบป๋ายพุ้นเจ้าปลาแว่น เต็มเลยเจ้าปลาแว่น อุ๊ย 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 โอ๊ย ปลาสร้อยตั๋วใหญ่เจ้า ปลาสร้อยมนเจ้า ตั๋วใหญ่ นี่เจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเจ้า เต็มกำเลยเจ้า โอ๊ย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 ปลาอย่างเจ้าโอ๊ย โอ๊ย แม่ปลาเหี่ยวบ้องตัวใหญ่เจ้า ตัวที่สองเจ้า ปลาเหี่ยวบองเจ้า โอ๊ยโอ๊ยปลาจ้างยำตัวใหญ่เจ้า จะได้ก็เจ้า โอ๊ยโอ๊ย ห้ามออกนะเจ้า <laughs> ได้อยู่เจ้า เหมือนครบจำไว้เจ้า แล้วก็ได้ปลาตะเพียนทรายแล้วก็ปลาแว่นเจ้า ได้สี่ตัวเจ้า โอ้ย เจ้าป้าได้ปลานิลตัวหลวงเจ้า ตัวใหญ่ขนาดเจ้าปลานิล โอ้ ตัวเป็นกิโลเลยเจ้า ตัวใหญ่ขนาดเจ้าปลานิลนี่เจ้าเดี๋ยวเอาไปทอดที่น้องปิ้นเจ้าตัวใหญ่มาก โอเคเจ้า พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจ้าป้าต้องไปป้อนข้าวน้องปิ้นอยู่เจ้าเดี๋ยวนางจะเดือดให้เจ้าป้าเพราะว่าเจ้าป้าบอกว่าเดี๋ยวติดเตียงนางจะเจ้าป้าจะปิ๊กเจ้าตอนนี้ก็ใช้ประมาณใช้เวลาไปประมาณสักสองชั่วโมงอะค่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปป่าที่บ้านของเจ้าป้าเจ้าว่าจะได้ก็เจ้า โอเคเจ้าเรามาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้ากันเจ้าวันนี้เจ้าป้าจะได้หน้ากอ
นะ ข้าวเยอะ แล้วอะ
น้องปิ้นก็ยอมกินข้าวเจ้าตอนนี้บ่ายแล้วเจ้า
แล้วที่หาข้าวเยอะเลย
เออเจ้ามาพอป่ากันเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้นักก็เจ้า นี่เจ้า
อืม
อืม โอเค นี่เจ้า
วันที่นี้
เจ้าป้าได้เกือบสองโลอะค่ะ ได้ปลานิลระวังลูกปลานิลปักมือได้ปลานิลตัวใหญ่เจ้า เดี๋ยวเอาถอดให้น้องปิ้นเจ้านี่เจ้า
ฮะ ฮะ
เออ
ฮะ
แล้วก็ได้ปลาสร้อยปลาเหี่ยวบงเจ้า
ฮะ
อันนี้ปลาเหี่ยวบง
ฮะ ฮะ
แล้วนี่ปลาสร้อยตัวใหญ่ปลาสร้อยตัวใหญ่ได้สองตัวเจ้า
ฮะฮะ
ปลาเหี่ยวบงได้สองตัวปลาตะเพียนเจ้า
ฮะ ฮะ ฮะ
ปลาจ้างยามแล้วปลาแว่นแล้วก็ปลากดเจ้า
เอาไม่ละ ละเอาไม่ละ
อืม เดี๋ยวป้าจะเอาถอดที่ลูกกิน
เอาไม่ มันไม่แล้วนี่มันหิวแล้วอ่ะ
เจ้า
อายุปะ
โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าที่ติดตามรับชมช่องเจ้าป้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเมื่อเจ้าป้าด้วยนะเจ้า
จะทำแจ็คตามาจากผา
เออ มันจะอ้าปากใส่ลูกแล้วกัน
ฮะ
เจ้า
อ่า
โอเค ขอบคุณนักๆเจ้า
อ่าอ่า
แล้วเจอกันคลิปหน้าเจ้า วันนี้ก็ได้ม่วนถือว่าม่วนอยู่เจ้า ได้แต่ไส้ใหญ่ๆเจ้าป๋า
ละ เงียเงีย
ขอบคุณนักๆเจ้า สวัสดีค่ะ
ละ
บ๊ายบายน้องปิ้นเออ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 สวัสดีค่ะก่อน
ละ เงียเงียเงีย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ละรถแท็กเตอร์.